อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูด สอง ประเด็น ประเด็นแรกในเรื่องของการที่เราจะสั่ง อ่า เราจะจองตั๋วเครื่องบินนะผม แต่ตอนนี้ผม เอ่อ ไม่ได้จองตั๋วเครื่องบินสิ ผมจองไปแล้ว แต่ผมจะจองที่นั่งนะครับผม อ่า ซึ่งเราจะจองที่นั่งนะผม เราจะจองไม่ว่าเราจะเป็นการจองที่นั่งหรือว่าช็อปออนไลน์ต่างๆ หรือว่าโรงแรมต่างๆ อยากได้เงินคืนเข้าไปที่ ShopBack ก่อนนะผม อ่า คุยเรื่อง ShopBack ก่อนนะ พอเราเข้ามาที่ ShopBack ปั๊บ เราก็เข้าไปที่จองตั๋วเครื่องบินของ Traveloka หรือว่า คลิก ดอท คอม ซึ่งผมได้จองของ เอ่อ Traveloka ซึ่ง Traveloka ผมกดเข้าไปเสร็จแล้วก็กดเข้าไปในแอปเลย ซึ่งผมจองไว้แล้วนะผมโรงแรมผมก็เคยจองไว้ในนี้ บางทีมันแตกต่างกันระหว่าง คลิก ดอท คอม กับ Traveloka ไหนแพงไหนถูกกัน มันตอบไม่ได้ครับผม บางที Traveloka ก็ถูกกว่า คลิก ดอท คอม บางที คลิก ดอท คอม ก็ถูกกว่า อ่า Traveloka ซึ่งตอบไม่ได้ แต่รอบนี้ผมได้ Traveloka เยอะทุกไฟล์เลย ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพอุบล อุบลกรุงเทพเชียงใหม่ กรุงเทพเชียง กรุงเทพเชียงใหม่ กระบี่ กรุงเทพ กรุงเทพกระบี่นะครับผม อืม แต่บางไฟล์ก็จะแพง ก็ผมก็จะไปจองที่ คลิก ดอท คอม แทน ซึ่ง คลิก ดอท คอม อาจจะถูกกว่าประมาณนี้ แต่ว่าการจองตั๋ว อ่า จองที่นั่งเนี่ย คลิก ดอท คอม เนี่ย ส่วนใหญ่จะราคาถูกกว่า Traveloka แค่นั้นเอง อ่ะ ทีนี้เราจะมา ผมทำการจองเอเชีย ผมขึ้นเอเชียกับ Vietjet ส่วนใหญ่ผมจะขึ้นสองสายการบินนี้บ่อย วิ่ง Vietjet นี่ขึ้นบ่อย ซึ่งเนื่องจากว่า Vietjet นี่ถูก ตั๋วถูก เอเชียที่ผมเคยขึ้นถูกสุดก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท เนี่ย ใน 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 ในไฟล์นี้มีด้วยนะผม หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท ส่วน อ่า เขาเรียกว่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ว่าไฟล์ไหนที่ว่าผมไป ไม่ใช่ไฟล์นี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวหลายๆท่านจะไม่เชื่อ อันนี้ไปกรุงเทพ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท นะครับผม ส่วนกรุงเทพไปกระบี่ กรุงเทพไปกระบี่สองท่าน ห้าร้อยหกสิบสอง บาท อันนี้สองท่านนะครับผม ห้าร้อยหกสิบสอง บาท อืม นะ อันนี้ผมเลือกที่นั่งไว้แล้ว ทำการเลือกที่นั่งแล้วนะครับผม อ่า เสร็จแล้วก็ เชียงใหม่ กรุงเทพไปเชียงใหม่ กรุงเทพไปเชียงใหม่ นี่ อันนี้ สี่ร้อย กว่าบาท กรุงเทพไปเชียงใหม่สองท่าน อันนี้ผมจะมาจอง อันนี้ผมจะจอง เอ่อ เขาเรียกว่า จองที่นั่งเนาะ อ่า เราจะจองที่นั่งกัน อ๋อ จองไม่ได้ผมลืมไป ของเอเชียผมจองไว้แล้ว ผมจองที่นั่งไว้แล้ว เอเชียผมไปจองที่เคาน์เตอร์เขา เพราะว่าเขาจองใน เอ่อ เขาเรียกว่าตัวแทนไม่ได้นะผม จอง จองในตัวแทนไม่ได้ ลืมไป ส่วนวิเชตอุบลไปกรุงเทพ อุบลไปกรุงเทพ อืม อุบลไปกรุงเทพจองเลยละกัน จองที่นั่งเลย แต่ดูชื่อก่อน เพราะว่าผม เอ่อ ซื้อแยกกับพี่ พี่ผม เพราะว่า เอ่อ ไปคนละวัน เนื่องจากว่า จองสองใบมันแพง ถ้าจองใบเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ใช่ไหม จองใบเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ก็เลยไปคนละวัน เพราะว่าไม่ได้รีบร้อน อ่า เราจะจอง เห็นไหม เราจอง อันนี้วิเจต วิเจตของ อันนี้ถูกที่ผมจอง ที่นั่งอยู่ที่ ห้าสิบสาม บาท เราก็จะจองตรงไหนดีนะ ตรงปีกเราเคยขึ้นมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะจองตรงหมายเลขหกแล้วกัน ซึ่งหมายเลขหกเราจะ เอ่อ ทำการ เอาเลขหกฝั่ง A ดีกว่า ฝั่ง F เราเคยขึ้นแล้ว ฝั่ง F เคยขึ้นแล้ว มาขึ้นฝั่ง A ดีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท อ่า ลงทุนไปเลย เพราะเราจะทำคอนเทนต์นะครับผม เราจะทำคอนเทนต์ เก้า เอ ทำการชำระ เราไปที่ ShopBack ก่อน เสร็จแล้วเรามาทำการเข้าไปที่ เอ่อ Traveloka เราจะได้เงินคืนนะผม อันนี้ผมสะสมมา พันแปดร้อย แล้วนะ อ่า ดำเนินการเลย ผมจองที่นั่งไป อืม ไม่มีส่วนลดไม่เป็นไร ชำระด้วยบัตร เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยนะครับ ในชำระเงินเรียบร้อยแล้ว สบายใจแล้ว <laughs> นี่ไงผม นี่ ซื้อแล้วซื้อแล้วเลือกที่นั่งไปห้าสิบสามบาท อันนี้เลือกตรง ตรง ตรงปีก ตอนที่จะไปกระบี่ เราอยากให้ อยากได้วิวสวยๆ ไปท้ายๆปีกจะสวย ถ่ายรูปสวย แต่ว่าผมเคยขึ้นแล้ว ผมก็เลยอยากจะแบบนั่งข้างหน้าบ้าง คือเราทำคอนเทนต์แบบข้างหลังด้วย แล้วทำคอนเทนต์ข้าง ข้างหน้าด้วย อันนี้เราจะเห็นใบพัดกัน เราจะถ่ายใบพัดกัน <laughs> นะครับผม แต่จะบอกว่าก็จริงๆเขาก็ไม่ให้ เขาก็ไม่ให้ใช้เครื่องมือสื่อสารนะ แล้วก็ปิด ปิดเครื่องบินให้มันเรียบร้อย แล้วเวลาถือก็ถือให้มันแน่นๆนะจ๊ะ ประมาณนี้ อ่า นะครับผมก็ระมัดระวังเนาะ ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณครับ นี่เห็นไหม เราเลือกที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ออกใบการจองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะได้เครดิตเงินคืน ดูอย่างไรเครดิตเงินคืน นี่ไง พันแปด เนี่ย มันอย่า อย่า อย่า เนี่ย ศูนย์ ได้น้อยนะ ศูนย์จุดกว่าบาท แต่ว่าอันไหนที่เราซื้อเยอะเราก็ได้หนึ่ง หนึ่งกว่าบาท เอ่อ หนึ่งบาท สองบาท อุ้ย มันก็สะสมไปเรื่อยๆ มันก็ได้ใช้นะผมเนี่ย ผมก็ได้ใช้อยู่นะ พันแปด ได้ใช้แล้วนะ เนี่ย ตอนนี้เริ่มถอนได้แล้วนะผม อันนี้เงินถอนที่ถอนออกไป พันสี่ แล้วนะผม อืม ก็ประมาณนี้ก็ ก็ ก็ลองดูนะผม มัน ถ้าเรารู้จักเล่นรู้จักใช้ มัน มันรู้จักพลิกแพลงก็ได้นะ อย่างผมนี่ ชำระด้วยบัตรเครดิตก็ได้ส่วนลดจากบัตรเครดิตแล้ว ได้ส่วนลดจากแอปด้วย ได้เงินคืนด้วย เห็นไหม มัน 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 มันได้หลายต่อ สองสามต่อเลยนะ นะผม อย่าง อ่า Shopee อ่า ผมให้ดู Shopee ของผมแล้วกัน ออกไปก่อน เนี่ย Shopee ที่ผมสั่ง ที่ผมสั่งของนะ ผมให้ดู นี่ผมสั่งรั้วไป เนี่ย สั่งรั้วไป รั้วราคาอยู่ที่ สอง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ปกติมันราคา พันเจ็ดร้อย นะ อันนี้ลดเหลือ พันสามร้อย นี่ ผมจ่ายไปอยู่แค่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ได้เครดิตเงินคืนอีก หนึ่งพัน บาท อันนี้เป็นเครดิตเงินคืนของ Shopee ต่างหาก แล้วก็บัตรเครดิตอีกต่างหากนะผม ไม่ ไม่ ไม่รวมกัน แล้วก็กับ ShopBack อีกต่างหาก สรุปแล้วได้ส่วนลดจาก ShopBack ได้ส่วนลดจาก อ่ะ Shopee ได้ส่วนลดจากบัตรเครดิต เห็นไหม มัน มันมาสามต่อนะผม ใครอยู่นะ ผม ผมถึงไม่ค่อยได้ใช้เงินสดเลยนะผม อันนี้สั่งซื้ออีก นะ สั่งซื้อใหม่ นี่กำลังรอจัดส่ง นี่ ไหม กำลังรอจัดส่ง นี่ อันนี้ก็คือราคา พันห้า สองชิ้น พันห้า พันห้าห้าสิบ พันห้าสิบ นะผม พันห้าสิบ พันห้าสิบ ราคา พอราคาอยู่ที่ พันห้าสิบ พันห้าสิบ ก็เป็น สามพันหนึ่งร้อย บาท เมื่อ สามพันหนึ่งร้อย บาทปั๊บ ผมได้ส่วนลดจาก Shopee เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บัตรเครดิตอีกต่างหาก แล้วก็ ShopBack อีกต่างหากนะ อ่า อันนี้ สั่งรถไปอีก นี่ คนละล็อตกัน รู้จักใช้ อ่า รู้จักใช้ อันนี้ก็ เอ่อ พันห้าร้อยห้าสิบ บาท ซื้อสองชิ้น พันห้าร้อยห้าสิบ บาท นะครับผม มันเส้นละ เอ่อ มัน ห้าสิบ เมตร พันเจ็ดร้อย บาท แต่ผมซื้อสองชิ้น ลดไป หนึ่งร้อยสิบ บาทของลดส่วนลดของทางร้าน อ่า ต่อที่หนึ่งแล้ว ต่อที่สองก็คือได้ส่วนลดกับอะไรรู้ไหมครับ Shopee ครับผม Shopee อ่า ได้ส่วนลดกับ Shopee แล้วก็ได้ส่วนลดกับ อ่า ได้ส่วนลดจาก Shopee ประมาณ หกร้อย กว่าบาท แล้วก็ได้ส่วนลดจากบัตรเครดิตต่างหาก แล้วก็ ShopBack ต่างหาก อันนี้สี่ต่อนะผม นี่ รู้จักใช้นะครับผม ประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ ไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ